เมื่อกี้หมอลำเหมือนถามว่าสติก็ไปกลับมาอยู่แล้วก็เพื่อชีวิตปรับอารมณ์ไม่ทัน
คือเพลงบ่ทัน
โอ้ เพลงกูหลอกน้ำมาเด็กจ้าเพลง อ้าปากยุ่งเสียเล่นเพลงอยู่เล่นเพลงมันได้สี่เพลงละ
กินน้ำก่อนดีขึ้นมันก็ดีขึ้น เป็นไง
เขาขอเพลงมาด้านสายลำโพง
ฮะ
บุญบั้งไฟเดือนหก
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องของน้องโทบี้เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์
เมื่อ
งั้นเอางี้
เข้าเดือนหก ฝนละก็ตกพำพำพวกมันก็ร้องงำงำร้องจนไปทั่วทาง
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเขียวงามเอา ข้อหามาตัดไม้ให้ตรง ตากไม้ป่าเผาถ่านหมดเป็นพง สิ้นรำวงถือดินเลยป่าสิวดินเลยป่าสิวนะบินน้ำบินป่าสิวพัดไม้ปิวเป็นละชนวนบังไฟ อีสานเป็นละเสือสิงห์ถิ่นใต้วัดรวมใจประชาชนรวมนายโอ้ฮะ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 โอ้
นี่ใช่ไหมบุญบั้งไฟเดือนสี่กลับบ้านเฮาไปเอาบุญเดือนสี่เอาบุญแล้วเอาก็
ไม่ใช่
สี่กันแล้วขึ้นนั่งไม่ได้บา
เขาขอมาต้องของโจอี้มึงไปร้องเพลงอะไรเพลงนี้ไม่ใช่ของโจอี้
บุญบั้งไฟเดือนหกของโจอี้
ของโจอี้มันอีกเพลงหนึ่ง เมียพี่ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มีนี่คือโจอี้
โจอี้บอย
เมียพี่ มีหรือเปล่า
มีแล้วมันมาอยู่เนี่ยเมียผมยืนอยู่หันเนี่ยนะ เดี๋ยวพ่อทำงานแป๊บนึงกลับบ้านแล้วค่อยเย็ดกันนะครับ
ทำไมวันนี้รู้สึกว่ามันนานมากกว่าจะจบคอนเสิร์ตอ่ะ กูขึ้นมาไวใช่ไหม
มึงขึ้นมาไวมากปกติมึงต้องให้กูเล่นสัก30 นาทีมึงให้กูเล่นครึ่งเพลงมึงออกมาแล้ว มึงก็เลยเหมือนนานแต่ไม่เป็นไรพี่ๆนานๆได้เจอกันนะครับเราจะอยู่กันเรื่อยๆจนกว่าพี่ๆกลับนะครับถึงจะกลับพร้อมกันเนาะ เพลงต่อไปพิเศษสำหรับคนที่ ถูกทิ้ง
เป็นศิลปินเลี้ยงหมู
แบบ ไม่ดี มันเป็นคู่โรตี
อันนี้อกหักต้องไปเลี้ยงหมู
ครับ เอาละ เอาเงินน้ำเงยเพิ่นนะ กลับเรียนไปพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักนะครับเนื่องจากเบิ้ลปทุมราช เขาถือกีตาร์ด้วยนะครับถือพิณด้วยไม่สามารถที่จะเดินไปไกลได้นะครับอย่างงอนมันนะครับนะฮะมันก็ถือกีตาร์ไปด้วยนะครับ ก็มันก็เดินได้ไม่ไกลมากนะครับแต่ถ้ามีเงินเยอะมันไปได้ตลอดนะครับพวกแบงค์20ก็จะลำบากหน่อยเนาะ กล้ากันหน่อยนะครับแบงค์พงแบงค์ผ่านไปเดินไวมากครับผม ดีแล้วครับดึงมันไปเดี๋ยวผมจะได้ร้องเพลงบ้างครับผมมาแล้วครับ วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนกันเด้ออยู่ซื่อๆ